เออตัวพี่ เนี่ยพวกพวกมาลาเซียคือ คือคืออะไรไป มาไปไปไม่ได้หน่อย คือเราดีแกนไปวันไปไม่ได้ดูมาเลยโอ้เนื้อไหน การนอนนาวมาเนี่ยนาวไปเนี่ยที่เดือนการเป็น เราจะให้ดี ดีนะที่ไอ้ที่ เราเคย เออมา โนจะพูดจะโกนะ มองไปนะ ไอ้ตัวเยียวยาแบบอืม โนนการอยู่ ที่ทำแบบนั้น เออไอ้ก็เลยว่าเออ มันเลยอะไรที่ไอ้
ภาพชัดไหมครับ
เราอีกทำที่อะไร
แก้วเลยไหม ควานแป๊บซี่ก็ขี่อยู่ข้างบนนู้นนะ ควานแป๊บซี่ได้บ้านแล้วนะ กินเลยครับกินเลย ของบักดาวของบักดาว ของบักดาวกินเลย
พอดีว่าไอ้คนนี้มัน
ช่วงนี้หญ้าบักดาวเยอะครับอยู่ตัดจนไม่ทันแล้วนี่
ไอ้ตู้หล่ะ
เพื่อเลินวันนี้ก็คงมาตัดหญ้าไม่ได้ล่ะ เพื่อเลินตั้งวงคุยกันอยู่
อาจจะยกจ่ายไปดี ทีนะ เราจริงเรา
ใช่สวนสีดอเดือนใช่ก็บักดาวเจ้าบ้านเดียวกันลืมไปครับ แต่ก่อนดาวมาวิ่งเล่นอยู่เนี่ยตุ้ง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  นานเราจะได้เห็นโมเมนต์ออกมาอย่างนี้นะ ออกมาแบบข้างนอก อย่างนี้
ไอ้พวกนี้เราเอฟซีโซตองให้มันไปบุญมันเดินเวลาส่งไปส่งไปที่ไป ส่งส่งคือส่งเอฟซีกับเออดาวไอ้ที่ฟันเอฟนี้ก็คือแบบยัง ไอ้ไม่นานนะมันทำ ทำไม่นาน รู้ว่าจะเอาเรื่องมีทำไม่นอน เรื่อง มันดี ก็จัง
เสียงรถ ดัง เราดูคุณตาลุนเยอะแล้ว เรามาดู เอ่อทองใบดีกว่าครับ ฮะ โอ้โห หญ้าอย่างงี้ช้างกินดีฮะ หญ้าเขียวๆก็ไม่กินเท่าไหร่หญ้าแบบ พอดีพอดีอย่างเงี้ยอืม กินหญ้าบักบักดาว หญ้าสวนดาว
ตรงนี้สูงไปกินตรงนู้นต่ำๆไปก็เท่า
อืม
ไปเท่า
ต้องให้คุ้นเคยครับ ให้คุ้นเคยไม่งั้นนี่
อย่าไปกินตรงต่ำๆก่อน
จบแล้วจบแล้วเจ้าพาแบ่งมาบ่ power bank มีบ่ไม่ได้ iPad มันเป็น power bank เดี๋ยวบ่
เข้าไปยัง
power bank power bank อ่ะ
เรือเบ็ดนะ
เออเขาเรียกว่าแบต
ยาวมาก
ควาน ควานเอ่ออะไรนะ
ขัน
ขวัญ
ขันขันขัน
ควานขวัญ เอาอยู่ไหมก็มีคุณตาคอยดูอยู่นะเลย ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ อืม
ช่วงนี้ช่วงนี้ว่า ถ้ายอดที่นั่นหัวนี่ว่า
กินไปเรื่อยเองดอกเสียงอ่า
ช่วงหัวต้อง เห็นแล้วรูดแบบพอดี
ของ บักเดือน
จัดแอกคือหนึ่งหัวเลย
กับบักดาว
ไอ้ช่วงกระติมตลอดเลยเนาะเนี่ยเนาะถ้าถ้าพลาดให้กระติมแล้วถ้าที่ถ้าเกลือจะพลาดบุญบัวถ้าจะ มาแน่แน่ให้เสียแม่เนาะ
ฝนเริ่มรินแล้ว เสียงตืดตืดตืด
เราแล้วแล้วนะ กันเรา
จะพาทองใบไปไหน ไม่ได้พาไปไหนครับ ก็ อยู่นี่แหละครับ ไม่ได้ไปไหนอะ
น้องแอร์เขามองกินหนักเขายังไง ห้องเลยเราไปกว้านเราไปกว้าน เราไปกว้าน เราจะนอนเลยเรา เออ
อืม อืม อันนี้เป็นงานงาน น่าจะเป็นงานส่วนตัวมั้ง ของคนรู้จักของคุณตานะครับ เขาอยากมา เซ่น ประกรรมตรงนี้อะ เลยแบบ อะไรอะ ก็อาจจะเป็นคุณตา นั่นแหละ
เดี๋ยวให้บอกโอเค
คือไอ้ที่จ้าพูดสั่งสิ
เนาะมาไปจ่าพื้น
เย้
จ่าเจือตัวนอนนะกันนะวัวจี
เจ้าตัวเราว่าแบบไหน
กินไปเลยเพื่อนว่าดอก
ฮะ
จีลาจูจีลาจู
รู้นะไปจ่าพื้น
เย้
ใครเขาว่า
เราคนแก่แล้วยังจะชวน
เออ
เราได้ไหน
<laughs>
ความเกรงใจคือสมบัติของผู้ดีครับ
เดี๋ยว
ต้องติดกระเป๋าไว้สักสามสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวโทรกิ้งพระ
มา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 
ผู้ใหญ่เลินเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวจัดการให้ครับ
มา
เวลาเคลียร์ออนไป
อืม
กูแม่ตาตะบึ้งโบงไงนี่
น่าจะบื้อไงที่ไหนอยู่ฮะ
จะรู้ยืจะรู้จุรู้เงา
จะดู
จะรู้จุรู้
นั่นที่
จ่าแล้วดู
ที่จ้าพูดสั่งสุด
บางครั้งว่าจ้าตั้งกี่
พูดสั่ง
ฮะ
จ้าพูดสั่งนี่
แต่เขา โอ้ทามาเจอ
เดินมา
เตี้ยให้แต่กระดิ่งนอนลุงเนาะ
เดิน
คุณตารุน แบบ
มา
กลัวนะครับ
แต่ให้
ว่าไม่อยากกินของเดือน แต่ผม ต้องโทรไปหาพ่อ
อ้วนเทวงนะ
นี่ดีจริงๆ มีสี่ของ ผมสี่ของยก ลงอยู่ที่ที่ของกันดี
เออ หนูว่าคิดได้ละ
อืม
อือผมอาสบใจเนาะอุ้ยไม่ไม่เนาะ
ไม่แต่แต่ เอาหนึ่งให้แต่แต่ยืนแต่คือ
กูแสดงไปอุ้ยไอ้กินยุไอ้แสดงไป
แต่จอนี่มันไม่มีดี
แสดงไปเนาะต้องกินยุแสดงละครแบบหน้าตาถึงเอ็น ตาโมเดียวได้เพราะว่าให้ดูแต่ ให้เออเลยเลยนะเดินจะไหว ทีมงาน
ควานขวัญหากินอยู่ครับ
เปรียบ เวลาอยากจะเป็นสิ่งนี้ เราไปคู่ก่อนก็สงัด สงัดที่ อยากนักกาบ้านนั่น ให้เราอยู่ ได้บุญใหม่
อีกสักนาทีหนึ่งเดี๋ยวไป
แสดง